อาหารไก่ <laughs> มาให้อาหารไก่ ไปเจอหน่อไม้ฝรั่งยาวอีกแล้ว ดูสวยไหมเนี่ยเพื่อน ว้าย ตรงนี้ขนาดมันเจอ ต้นเชอรี่แย่งสารอาหารไปนะแต่มันก็ลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย มีนิดหน่อยก็ต้องตัดนี่หน่อไม้ฝรั่งตัดให้มันถึง เอ่อ หมดเดือนนี้น่ะ ตัดให้มันหมดเลย แล้วจะเก็บสตรอเบอรี่ด้วย นิดหน่อยเอาไปกิน นะเดี๋ยวยายขอตัดก็เอ้ยหน่อไม้ฝรั่งก่อน ถ้าอากาศดีๆยายจะมาเก็บอันเล็กๆน้อยๆสตรอเบอรี่ไปทำแยมเนาะ อันนี้เก็บแต่ลูกใหญ่ๆไปกิน ลงลืมได้ไงในเมื่อวาน อันนี้ ดูดิ มันไอ้นั่นแล้ว ยายเอาไปส่งให้เขาแค่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ ไม่ให้แล้ว ทีนี้ก็จะไป ดองเอง ข้างบ้านเขาก็จะเอา จะไว้ ดองไว้กินเอง ไม่ถอนแล้วย่า เดี๋ยวต่อไปปล่อย โอ้ย อันนี้ปล่อยแค่อาทิตย์เดียว มันก็ ขึ้นมองไม่เห็นหญ้าแล้ว มันโตไวเนาะ มัน มันก็จะว่าเป็นต้น ไม่รู้ว่าได้เยอะแค่ไหนพรุ่งนี้ ได้ถึงสองกิโลป่ะ ไม่ถึงแล้วมั้ง มัน มันมีแต่ไม่สวยแล้ว เล็กๆ เล็กๆยายไม่ให้ ถ้ารวมเล็กๆด้วยมันได้อยู่สองกิโล แต่ว่า ดูก่อน วันนี้ไปร้าน มือสองนั่งในรถ เพื่อนบ้านยาย ข้างบ้านยายเขาพูดมาของเขานะ สตรอเบอรี่ สองวันเขาเก็บทีหนึ่ง <laughs> เก็บทุกวันมันเก็บไม่ได้ เพราะเขาปลูกน้อย มันสุกไม่ทัน เขาปลูกแค่สองร่องเอง เขาทำขนมเค้ก ได้ยินว่าเขาซื้อ เขาซื้อเอา ซื้อในห้างอะเนาะ ดูสวยเนาะ เห็นแล้วอยากกินขนมจีนน้ำยา นี่ แม่ยายไปเก็บสตรอเบอรี่หน่อยนึง เก็บเอาลูกใหญ่ๆ ไปกิน นี่ตรงนี้ดูมันชิดกัน แขนงมันเลื่อยไปเรื่อยเลย ไม่เป็นร่องแล้ว ตรงนี้พันธุ์สวยด้วย พันธุ์อะไรนะ พันธุ์อร่อย อีกสองปี จะถอนทิ้งเสียดายได้นี่ อีกสองปี พันธุ์นี้อร่อย พันธุ์นี้ไม่มีขายตามห้าง มีคนบอกยายเยอะว่า ไม่เอาฟางมาปู สวนยายนะมันตัวทากเยอะ ยายบอกเสมอนะ ขนาดไม่ปูมันก็ เนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้นะ มันก็ไปซ่อนอยู่ อุ้ย อันนี้น่าจะ เน่าแล้ว น่าจะเน่าแล้วเนี่ย ข้างบ้านเขาก็บอกว่าของเขามันเน่า มันฝนตกเยอะมันเน่า ถ้าลูกมันสูงๆอย่างนี้มันไม่เน่าหรอกนี่ แต่ถ้าลูกอยู่กับพื้นนะมันจะเน่า เนาะ เนี่ย ขนาดไม่มีฟางมันก็ ไอ ไอตัวทากน่ะเต็ม ถ้าฟางยายเคยเอาลงเคยลองแล้วเลยมัน เดี๋ยวปีหน้ายายจะเอามาลองไอไอไอลูกใหญ่ๆลูกนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เน่าแต่ลูกใหญ่ๆนะอู้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เน่า ยายพาไปดู นี่พันธุ์เนี้ยพันธุ์พวกเนี้ยเนี่ย ลูกใหญ่มาก นี่ดู นี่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  ยายพยายามยกสูงไว้นี่ มัน มันมันเน่าอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรหรือว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ห้อยเดี๋ยวยายจะเอาต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งไปห้อยไว้ข้างบนนี่นี่พันธุ์ใหญ่ๆนี่ ดูลูกใหญ่มาก นี่ ดูดิ เบลอเลย ลูกใหญ่ใหญ่ ปีที่แล้วยายรองมันยังเน่าเลย ไม่รู้แหละช่างมันเถอะเราปลูกเยอะแยะเพื่อนๆเลย ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นแหละดูดิ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูลูกนี้ ลูกนี้ว้าว ดู เนี่ยเน่าซะแล้วดูดิ มันไม่ได้กินอ่ะ เอาไปให้ไก่กินดีกว่า ดูนี่ ดูดิ ดู <laughs> ขนาดเก็บทุกวันนะเนี่ย ขนาดเก็บทุกวัน ว้าว <coughs> นี่ดูดิเน่าหมดเลย มันไม่ใช่เพราะฝนตกเน่านะถ้าฝนไม่ตกมันก็เน่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรยายก็ไม่เข้าใจยายคิดว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์ที่เคยเห็นไหมทางประเทศญี่ปุ่นอะเขาปลูกห้อยไว้อะข้างบนอะเคยเห็นไหม เนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์นั้นคิดว่านะ อืม เคยเห็นเขาปลูก ที่ว่าเขาทำกระเช้าลอยๆปลูกอะ เนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์นี้ เดี๋ยวปีหน้ายายจะ ปีที่แล้วยายก็ใส่กระเช้าแต่ว่า โอ้ยเพื่อนๆต้องรดน้ำทุกวัน ไม่รดน้ำมันก็ ไม่รดน้ำมันก็เหี่ยว ใส่ไว้ในกระเช้าไอ้ในกระถาง ยายปลูกที่แล้วปีที่แล้วยายปลูกในกระถางนะ เออ โอ้ยดูเพื่อนๆสตรอเบอรี่ เล็กๆไม่เป็นไร แล้วยายจะเก็บไปทำแยม เนาะ เก็บทุกวันเนาะไม่รู้กี่วันแล้วยายเก็บทุกวันไปกินเนาะนี่ ดีมั่งเสียมั่ง เก็บไป แบ่งกันกิน <laughs> นกไม่เห็นจะมากินเลย <laughs> วันแรกที่สุก พากันมาแย่งของยายกิน เดี๋ยวนี้ไม่เห็นจะมากินเลย ไปไหน โอ้ย <laughs> ดู อ่า เดินเหยียบสตรอเบอรี่เออนี่แหละ ถ่ายคลิปก็มัวแต่มองกล้อง <laughs> ถ่ายคลิปก็มัวแต่มองกล้อง เดี๋ยวปีหน้าเอาฟางมาลองใส่ดูใหม่สิ เอาอาหารมาให้ เอาอาหารมาให้ เอ่อ ตัวทากิน เดี๋ยวเอายามาลอง นี่ก็น่าจะเน่าอีกนี่ ปีที่แล้วยายเอามารองเนี่ย จะบอกว่าหญ้าตัวนี้นะ หญ้าตัวนี้นะ มันเลื้อย เข้าใจไหมนี่ มันพอมันไอ้นั่น มันเลื้อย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  ทีนี้มัน เลื้อยขึ้นมา ข้างบนหญ้าที่เราลองน่ะ ทีนี้พอยายดึงมาถอนหญ้าพวกนี้ มันก็มาทั้งไอ้ ฟางที่เรารองอ่ะนะ แต่ส่วนคนอื่นยายไม่เข้าใจทำไมเขาสะอาดจัง <laughs> เออ มันไม่มีหญ้าแบบยายนะสวนยายทำไมหญ้ามันเยอะจังอ่ะ ไอเราก็ถอนนะ เห็นไหม ยายถอนจน แต่ของเขาทำไมเขาถอนมามันถึงไม่มีหญ้าน่ะอุ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ นี่เหยียบ อืม ยายก็ไม่เข้าใจนะ ของคนอื่นเขาถอนแล้วมันก็หายไปเลยหญ้า แต่ของยายทำไมยายถอนมันก็มาเต็ม อ่ะ เห็นไหม ก็เห็นเห็นอยู่ก่อนที่ยายจะก่อนที่สตรอเบอรี่จะสุกนะยายถอนกี่รอบสามรอบหรือสี่รอบนะเห็นไหม อืม ทำไมย่า ในละตะกร้ายาย เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพูดมาก <laughs> นี่ได้ละแค่นี้พอ เก็บแค่พอกินนะคะ มาให้อาหารไก่ <laughs> บอกแฟนยายว่าโอ้ยวันนี้ไม่เข้าสวนหรอกเข้าเดี๋ยวเกิดกิเลสอยากเอ่อถอนหญ้าจริงๆนะเกิดกิเลสจริงๆนะเนี่ยดีนะที่ไม่ได้ใส่ชุดทำงานมา เนาะดูดิ เวลาอยู่ในบ้านนะ ไอ้ฝนมันตกเวลาออกมานะดูดิ เย็นๆเวลาช่วงเย็นนี่ทุ่มกว่าแล้วนะนี่ดู ตะวันอยู่นู่น ทุ่มกว่าแล้วดูดิ มันน่าทำงานเนาะ ข้าวก็กินแล้ว เมื่อกี้ยายถอนหญ้าไปให้ไก่นิดนึงป่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศดีแล้วแหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน